มันมีชื่อมันอยู่นะ แต่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจสร้างสะพานเนี่ยรูปอย่างเงี้ยเหมือนเกลียว DNA เห็นไหม มันจะมีแบบ เส้นโค้งไปโค้งมาเป็นเส้นหยึกหยักหยึกหยัก
โอ้ดูดิ เป็น N N N อย่างนี้เลยอ่ะ
มันเหมือน DNA จริง
เหมือน DNA จริงใช่ไหม
คดเคี้ยวไป
คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา
yimyam TV
สวัสดีค่ะ หลังจากที่แม่ปุ๋ยนะคะ ดูแสดงโชว์ต้นไม้
อ่า
Garden by the Bay เสร็จก็แวะทานข้าวที่ อันนี้อะไรนะ
ไม่ได้ให้ระวังหลัง
มารีนาเบย์แซน
แต่เป็นด้านหน้าเป็นโซนด้านหน้าเพราะข้างหลังมันน่าจะเป็นโรงแรมอ่ะ
ตรงเนี้ยเป็นด้านหน้า เดินหน้าสุดโซนข้างหน้าสุดเลยนะคะ เดินออกมา นี่เลยก็จะเจอนี่เลย เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสะพานอะเป็นทางเดิน แต่แม่ปุ๋ยตั้งชื่อว่าทางเดิน
แม่ปุ้ยขอพูดได้ไหม
DNA เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก
ขอ
DNA นั่นเอง DNA ของเราไง
น้องขอ
ค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าจะมาตรงนี้ก็คือเราจะต้อง
ส่องดีๆค่ะ
อันนี้จะเป็นโรงแรมเรืออยู่ข้างหน้าเราจะต้องเดินข้ามสะพานมาเพื่อมาตรงนี้ถ้าเห็นเป็นโรงแรมเรือแล้วก็เข้าไปในโรงแรมเรือที่เป็นเรือ
ถือนิ่งๆค่ะลูก
เราก็จะต้องเดินทะลุมาทางนี้แต่ถ้าเราเห็นเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
ก็คือเรามาได้ถึงแล้ว
อ๋อ
มาถึงตรงที่ส่วน
อ๋อ
ง่ายๆเลย
ห้างเลย
ถ้าเราเข้าห้างนี้มาแล้วเราหาตรงนี้
ปึ๊บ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 
หาไอ้ตัวเนี้ย หาไอ้ตัวเนี้ย
แชนเดเลีย
อ่าฮะ
แล้วก็ขึ้นมาชั้นที่เราจะเห็นก้านของมันอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ออกมาเลย
ออกมาเลยเจอตรงนี้เลย
ให้ปุ๋ยไปทานข้าวที่ food court แล้วก็จะมี chandelier ตรงนี้เดี๋ยวหาทางออกมา
โอเค ยิ้มลองนก
ขึ้นมาชั้นเกือบบนสุด
ป่ะ โอเคค่ะ
ก็มอง
เราจะเดินกลับโรงแรมกันนะคะเย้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  มันมีชื่อมันอยู่นะ แต่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจสร้างสะพานเนี่ยรูปอย่างเงี้ยเหมือนเกลียว DNA มันจะมีสีแดงเห็นไหม สีแดงๆ มันเป็นเกลียวสวัสดเฉวียงสวัสดเฉวียงไปมาไปมา น้องหมาน่ารักมาก ซึ่งโรงแรมของเรานะอยู่นู่นเลยแมนดารินโอเรียนเต็ลนะคะ อยู่ตรงนู่น
กล่องสี่เหลี่ยมมันอะ
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ
ตึกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ่าวเมอรีนา
อ๋อมีจุดถ่ายรูปด้วย
ใช่ค่ะมันจะมีเหมือนแง่งออกไปอย่างนี้เอาไว้ถ่ายรูปค่ะ
กล้ายืนหรือเปล่า
นะคะ
กล้าก็เข้าไป
มันจะเป็นจุด
พูดดูตรงนั้นดิ
ว้าว
เป็นเหมือนแบบดอกไม้เลยอ่ะ
แล้วมันจะมีแง่งหนึ่งสูงมาก
ดู สวยมากเด็กๆจะมาทางนี้เลยเหรอโอเคได้
แล้วโผล่ออกมาจากน้ำนะ
โอ้ ข้างล่างเป็นน้ำ โอ้สวยมาก โอ้ ใครที่มาเดินนะต้องมาถ่ายรูปที่แบบมันยื่นออกมาแล้วไปยืนตรงมุมเราก็จะเห็นเกลียวสะพาน DNA ยาวๆแบบนี้เลย
แม่ปุ๋ยทำไมเขาต้องมีตัวอักษร
เนาะ เพราะมีตัวอักษรอะ
แม่ปุ๋ยเสียงหมาได้ยินเสียงหมาหายใจ
ตัว A ตัว C
ไปกันเดี๋ยวต้องใช้เวลาเดินอีกเยอะเลย
ไปแล้ว
หายใจอย่างดังเลยอะ
ก็ผู้คนเดินเยอะนะตอนเนี้ย4 ทุ่มบ้านเขาอ่ะ4 ทุ่มบ้านเขาก็คือคนเดินเยอะอยู่เลย
อันนี้เวลานี่ไง 4 ทุ่มค่ะ
ตอนพ่อบอมดูในที่โรงแรมนะเที่ยงคืนตี 1ก็ยังเดินกันเยอะเลย
ยังมีคนเดินอยู่เลย
เป็น เมืองแสงสีเสียงอะนะ
เห็นแล้ว มันจะมีแบบ เส้นโค้งไปโค้งมาเป็นเส้นหยิกหยัดหยิกหยัด
โอ้ดูดิ เป็น N N N อย่างนี้เลยอ่ะ
อยากไปหาซิซี่เลมอนเลย
อยากกลับไปหาซิซี่เลมอนแล้วเหรอคะพรุ่งนี้เราจะบินกลับประเทศไทยแล้วนะคะแม่ปุ๋ยมาเที่ยวสิงคโปร์4 คืน 5 วันแล้วว้าวสวยมาก สวยมาก เมื่อกี้เราถ่ายรูปตรงนั้นนะคะโอ้ดูดิเราจะเห็นตรงเนี้ย ตรงนี้แม่ปุ๋ยไม่รู้นะคะว่าเรียกว่าอะไรนะคะแต่แบบมันเป็นโดมที่ใหญ่มากเห็นแบบเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะเป็นสีเป็นสีเป็นสีเลยเหมือนเปลือกส้มโออ่ะแม่ปุ๋ยเวลาเราแกะส้มโออ่ะมันเป็นเปลือกส้มโอเลยอ๋อนี่ไงที่เขาแสดงโชว์วันชาติ
เซ็งโชว์มัน
ใช่ค่ะใช่สะพานนะคะมันจะยาวอย่างนี้มาเลยค่ะ
แล้วไปตามนี้
พาดเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำอะค่ะยาวไปยาวไปยาวไป มาที่ตรงนี้มันจะมีชื่ออยู่ค่ะตรงนู้นจะเป็น มารีนา
ไปแล้ว
เบแซน
เราต้องเดินอีกเยอะเลย
แล้วมันจะมีคือทุกที่ที่แม่ปุ๋ยเดินอ่ะมันมีทางเชื่อมหมดเลยทางเดินเชื่อมไปหากันหมดเลย
เราเดินไปตรงนู้นไปดูจุดพลุปุ้ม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 อยู่ตรงนู้น
ดูพลุ
แล้วก็เราเดินวนมา แล้วไปเจอต้นไม้ตรงนู้น
ต้นไม้
โอ้โหไปเร็ว
ต้นไม้คือ
ทอง
Garden by the Bay ไงปะ
มือไป
<laughs> เห็นอะไรที่ไหนก็จอดแวะจอดแวะอ่ะ
มันเหมือน DNA จริง
เหมือน DNA จริงใช่ไหม
คดเคี้ยวไปคดเคี้ยว
คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา ชูบเวียนหัว หมุน <laughs> หมุนไปหมุนมา
เพราะว่ามันเห็นนะเราตอนเรานั่งนอนอยู่ตรง อยู่ในห้องอ่ะ จะเห็นคนเดินไปเดินมาพ่อก็สงสัยเขาเดินไปจากไหนที่แท้เขาเดินจากตรงนี้นี่เอง
อ๋อใช่ค่ะ
เดิน เดินจากตรงนี้
มีแต่คนเดินไปเดินมาคือเดินเยอะมากเลย
เนี่ยโรงแรมตรงนี้เราโรงแรมเราอยู่นี่เห็นไหม
คนเดินไปเดินมาเลยไม่น่ากลัวเลยนะคะ
เออเราทำไมไม่เห็นอ๋อเพราะเราอยู่อาจจะอยู่ต่ำอ่ะเลยไม่เห็น
เราอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
โหพ่อบอมถ้าอย่างเงี้ย คนที่จะมาดูแสดงโชว์เมื่อวานอะเต็มสะพานนี่แน่เลยมายืนดูอะ
ใช่ อยู่ตรงนี้น่าจะคนยืนอยู่เต็มเลยเพราะมันสวยมาก
เนี่ยเต็มสะพานแน่เลย
อ๋อแต่มันพุ่มอย่างนี้นะ
ยืนดูตรงเนี้ย โห
เนี่ยพุมันพุ่มอย่างนี้แต่ตรงนี้ก็สวยจริงแฮะ
บ้านเมืองเขาเป็นแบบ เมืองที่สวยงามมากๆแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ
เพราะเมื่อวานอ่ะเราอยู่โรงแรมนี้ฮะเราเดินมายืนอยู่ตรงเนี้ย เห็นเลยสวยเลย
<laughs> ใช่ค่ะเราเดินอ้อมไปตรงนู้น
เดินอ้อม
จริงๆเราเดินมาตรงนี้
แต่ก็ไม่แน่ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือเปล่าเพราะว่ามีการซื้อบัตรโชว์อยู่ตรงนี้ ก็อาจจะไม่ให้ดูตรงนี้ก็ได้
ไม่เข้ามาตรงนี้หรอโอ้ยยิ้มแย้ม ใกล้มากเลย
อันนี้ใช
ชิงช้า
่
ชิงช้าสวรรค์ที่เราเห็นน่ะเนี่ยจากห้องเราอ่ะ
แต่มันหยุดแล้วเห็นไหมมันนิ่ง
มันหยุดแล้วปิดแล้วเพราะตอนนี้ดึกมากๆแล้วนะคะ
ไปแล้ว
ตอนนี้ที่เชียงใหม่กี่ชั่วโมงคะ
ตอนนี้เวลาเชียงใหม่
ตอนนี้กี่
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 18 นาที
โอ้มุมนี้ก็สวยนะเขามาถ่ายรูปกัน
ถ้าเป็นข้าง
พาน้องหมามาเดินเล่นแถวนี้ได้เลย
น้องหมางด้วนหางเล็กมาก
มีน้องหมาน้องหมาน่ารักน้องหมาน่ารักไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้พ่อบอมมุมนี้สวยมากเห็นความอลังการของสิงคโปร์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูสิ
สิงคโปร์ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปก็จะเจอถนนแล้วนะ
โอลิมปิกปาร์ค
อ๋อเป็นสัญลักษณ์เหรอ
ตรงนี้ ไม่มันเป็นที่สนามแข่งขันมั้งอยู่ตรงนี้มั้งไม่แน่ใจ
เป็นเหมือนสนามกีฬาเหมือนสนามกีฬาบ้านเราอะไรนะสนามราชมังคลากีฬาสถานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ป้าบอกว่านั่งแท็กซี่
อะไรอย่างนั้น
ที่เป็นชื่อ
เขาอยู่คนละเส้นกันนาย
ระวังนะระวังเป็นแผลนะลูก
โรงแรมปุ๋ยอยู่ตรงนู้นทริปนี้ของพวกเราเราได้ประสบการณ์หลายๆอย่างมากแล้วก็สนุกสนานมากๆมาทำ อะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำเห็นอะไรในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะโอ้ฉากหลังเป็นอย่างนี้เลยแม่ปุ๋ยออกชื่อตรงนั้นตรงนี้ผิดพวกเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพวกเราก็เป็นมือใหม่นะคะขออภัยด้วยนะบ๊ายบายนะคะ
ค่ะ อ่ะฉากหลังตรงนี้